ทุกคน เฮ้ยหน้าแปดสวย เฮ้ยเจ็ดแต้ม เฮ้ย มีคูณสอง เลิศเรอคูณสองเจ็ดร้อยห้าสิบสวยสวยสวยๆอ่ะกำไรมาแล้วสี่ห้าร้อยจ้ะพี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ
และนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิมก็ต้องวิ่งมาบอกก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบเจอกันอีกแล้วจ้ากับยุ้ยซี่ท้าแหลกนะจ๊ะพี่ๆก็วันนี้เราอยู่กับเกมบาคาร่าสายฟ้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ Team นะอยู่ค่าย Evolution นะจ๊ะพี่ๆก็นะคะไม้แรกขอเปิดเลยแล้วกันนะคะที่ฝั่งผู้เล่นนะคะสามร้อยนะพี่ๆเนาะนะคะวันนี้ก็พกทุนมาพันกว่าบาทนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเล่นเนี่ยจะได้กำไรหรือเปล่านะคะเกมนี้เขามีตัวคูณนะคะเป็นไพ่สายฟ้านะคะมีตัวคูณนะคะทุกรอบนะคะเยอะด้วยนะคะเกมนี้สูงสุดเนี่ยคูณสิบเลยนะพี่ๆเฮ้ยตาแรกเปิดแรกไม้แรกสวยเจิงๆกันไปเลยจ้าก็บวกบวกมาแล้วจ้าเนาะนะคะสำหรับพี่ๆด้านไหนนะคะที่สนใจเนี่ยอยากเล่นก็เอ้ยพี่ๆสนใจนะคะก็อยากเล่นเนี่ยทักไปได้เลยนะคะที่ แอท วาย ยู ไอ แปดแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะพี่ๆอ่าไม้นี้จัดต่อจ้าจัดต่อเลยนะคะที่ฝั่งผู้เล่นแล้วกันนะพี่ๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะจ๊ะ มาทุกคน เฮ้ยหน้าแปดสวย เฮ้ยเจ็ดแต้ม เฮ้ย มีคูณสอง เลิศเรอคูณสองเจ็ดร้อยห้าสิบสวยสวยสวยๆอ่ะกำไรมาแล้วสี่ห้าร้อยจ้ะพี่ จัดต่อเลยนะคะพี่นะเกมนี้นะคะเขามีไพ่ตัวคูณเป็นสายฟ้านะคะอ่าสูงสุดเนี่ยคูณสิบเลยนะคะมีหลายใบมากๆนะคะ แต่ว่าเกมนี้นะคะเสียค่าธรรมเนียมนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่เราเดิมพันนะจ๊ะแทงห้าสิบเสียยี่สิบห้านะคะแทงหนึ่งร้อยเสียห้าสิบนะคะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าได้ตัวคูณนะยังไงก็คุ้มแน่นอนนะคะเกมนี้อ่ะไม้นี้จัดไปที่น้ำเงินแล้วกันนะพี่ๆนะ เปิดมาเฮ้ยสามแต้ม คูณสี่อ่ะ โอ้โหเรียบร้อยโดนเลยโอ้โหแปดแต้มคูณสี่อยู่ฝั่งแดงเฉยโอ้โหเสียดายเลยทุกคน เออนะคะอ่ะไม่เป็นไรนะคะก็รอบเมื่อกี้โดนกินไปนะคะก็ใครที่อยากจะลองเสี่ยงดวงนะคะกับสายฟ้านะคะทุกคนก็แนะนำนะคะพิกัดช่องทางใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะพี่ๆอ่ะมาจ้ะนะคะไม้นี้จัดต่อเลยที่แดงนะคะขอตามเขาไพ่หลักแล้วกันสองตัดทุกคนนะคะก็มาจ้ะตัวคูณรอบนี้ยังไงอ่ะทุกคนคูณสองคูณสาม ขอคูณก็พอแล้วทุกคนสองสามก็พอ เปิดมาโอ้โหศูนย์แต้ม เฮ้ย อ้าว สวย อุ๊ย มีคูณด้วยนะจ๊ะ คูณสอง คูณสองบวกมาอีก เฮ้ย พันแปดแล้วทุกคน กำไรพันกว่านะคะ ตอนนี้ก็คือแบบกำไรมาหกเจ็ดร้อยแล้วนะพี่ๆนะ อ่ะเดี๋ยวขอต่ออีกสักหนึ่งไม้แล้วกันนะ ไม้นี้ถ้าได้ก็พอแล้วทุกคน ได้กำไรแล้วคนเลิกนะคะ เล่นอย่างมีสตินะพี่ๆนะ มาจ้ะทุกคน เปิดนี้ เปิดนี้จัดไปที่ผู้เล่นนะคะ ฝั่งผู้เล่นนะพี่ๆ เดี๋ยวมาลุ้นกัน หุยนะเจ็ด อ่ะเจ็ดแต้ม อ้าว สวยมา เรียบร้อยกินจาไม้นี้ถือว่าโอเคได้กำไรนะจ๊ะพันเออแปดร้อยนะทุกคนก็ดีแล้วดีกว่าไม่ได้นะคะอ่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะทุกคนค่ะ บ๊ายบายจ้า